สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ YouTube Channel ช่องวิชาจำปาครับ วันนี้มาดู KOBELCO ยูทนี้ตัว 200 ครับ SK 200 มาทำทางเข้านาครับ เชื่อมจากลาดยางมาหาที่นาของเจ้าของที่ครับ ขุดสระครับ แล้วก็ใช้รถดำทอยเอาครับ เนี่ยตัว KOBELCO ยูทนี้ตัว SK 200 ครับ ตัวใหญ่ครับ ขุดได้ลึกครับ ย้อนแสงนิดนึงนะพอดี ฝั่งนู้นมันติดต้นไม้ครับ เกะกะเขาด้วยนะถ่ายฝั่งทางนู้น ก็เลยต้องมายืนถ่ายฝั่งทางนี้ครับ แต่ก็น่าจะเห็นชัดอยู่ ก็ น่าจะไม่ยาวนะเพราะว่า <laughs> มาจนเกือบเสร็จแล้วครับ มาขอถ่ายแกจนแกจะทำเสร็จแล้วครับเนี่ย จะสุดทางแล้วครับ น่าจะเหลืออีกไม่กี่เที่ยวแล้วครับ ครับ ถอยไปดำแล้วน่าจะ อีกประมาณสัก10น่าจะไม่เกิน10เที่ยวครับ ติดหรือเปล่าไม่รู้ครับ ติดอะไรไม่รู้ตอไม้เปล่า น่าจะเหยียบตอไม้ครับ โยก นี่หน่อย ดำได้แล้วครับ กวนครับกวน เรียบร้อยครับแล้วหลบเขาหน่อยครับ sk200 ครับ เทใกล้ๆอย่างนี้ก็ไม่ต้องดราม่านะฮะว่าทำไม ไม่ แมคโครไม่ตักใส่ทางเลย ต้องมาผ่านรถดำทำไมไม่ต้องดราม่านะครับแล้วผมก็ไม่อธิบายด้วยนะถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ ถ่ายให้ดูวิธีการทำงานนะครับ ของKOBELCO sk200 นะครับ ขุดสระก็ลึกพอสมควรนะประมาณ 3-4 เมตรนี่แหละ สุดบูมฮะ ตกลงไปสุดบูมครับ ขออภัยที่ย้อนแสงนะครับ พอดีฝั่งนู้น มันเกะกะเขาครับเลยมาขุดฝั่ง ถ้าไปยืนถ่ายฝั่งนู้นเกะกะครับ เดี๋ยวดูอีกสักเที่ยว เที่ยวที่สองไปแล้วฮะ เต็มคันรถเลยครับผม น่าจะเป็นงานเหมานะครับแบบนี้ <laughs> ใส่เต็มๆแบบนี้ครับ วิ่งใกล้ๆครับ ถอยไปก็ครับดำเลยครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ก็ ถามว่าทำไมต้องพูดด้วยพอดี FC บอกว่าน่าจะ ถ่ายคลิปแล้วน่าจะพูดด้วยครับแต่ว่า พูดไม่ค่อยเก่งครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ก็ ยังไงก็ ติชมนะครับคอมเมนต์ด้วย ก็ได้ครับผม ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะ ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผม YouTube Channel ช่อง วิชาจำปาครับสวัสดีครับ